เพราะว่าผมเห็นเยอะมากลูกศิษย์ลูกหาตอนนี้นะครับ ทำเถอะนะฮะ เอาเกียรติคุณหลวงปู่ออกมาพูดมาประกาศ นะครับ เอาสิ่งที่เห็นปฏิปทาหลวงปู่ มาบอกกล่าว นะครับ แม้กระทั่งลูกศิษย์หลวงปู่ที่เป็นพระก็ตามแต่ผมเห็นหลายวัดตอนนี้พอกระแสหลวงปู่มา ไม่มีเลยนะครับที่จะเอาคำสอนหลวงปู่มาทั้งที่เป็นลูกศิษย์ที่เป็นพระที่ได้รับคำสั่งสอนอบรมจากหลวงปู่ กลับไม่มีการนำคำสั่งสอนหลวงปู่มาเผยแผ่ต่อสาธารณะต่อหน้าเพจหน้าเฟซหน้าเฟซบุ๊กเลย กลับนำแต่เหรียญรุ่นต่างๆออกมานำเสนอให้เราได้รู้ นะครับ มันก็น่าคิดนะครับเรื่องแบบนี้ ปฏิปทา เราจะไม่รักษาให้มันเคร่งไว้เหมือนเก่าเลยฮะ วันนี้กลายเป็นว่าหลวงปู่แสงจะมีแต่เหรียญเหรอไม่ใช่นะครับ ท่านสร้างเพราะความเมตตาจริงๆนะสมัยนู้นนะครับ สร้างไว้ท่านไปที่ไหนท่านก็สร้างสร้างสร้างไว้แต่การจะจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่าขายจริงๆไม่มี แต่พอช่วงหลังมาเริ่มแล้วตอนนี้เริ่มแล้วเหรียญหลวงปู่แสงพอท่านกระแสงานนี้ผ่านมาเนี่ยนะครับ กระแสดังแต่ที่ผมทำเนี่ยก็คือ ผมทำบุญ ทำบุญร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่มีเหรียญอยู่ก็เล่นกันให้มันพอประมาณ นะครับจะถึงขนาดที่ว่ามาทำแบบจนกลายเป็นว่าเราเป็นพุทธพาณิชย์มันไม่ใช่พุทธพาณิชย์นะครับมันขายพ่อแม่ครูบาอาจารย์กินนะครับแบบนี้ นะครับ ยิ่งคนที่มีการศึกษาสูงทั้งปริยัตินะครับ ร่ำเรียนมาสูงมากในทางธรรม นะครับต้องนำเอาประโยชน์จากทางธรรมนี่แหละมาบอกกล่าว นะครับแก่ผู้ หยาบหนาอย่างพวกผมที่เรียนน้อย ผู้ศึกษาน้อยนะในทางปริยัติอย่างพวกเราเนี่ย นะครับให้ได้รู้นะครับ จะได้เข้าใจศาสนาเราจะได้หยั่งรากแก้วลงไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องยอมเป็นปฏิกูลที่ให้บำรุงต้นศาสนาเราให้แข็งแรง เราจะไม่ใช่หนอนนะครับไม่ใช่เพี้ยใช่หนอนที่กัดกร่อนให้ต้นไม้แห่งความเจริญรุ่งเรืองของศาสนาเรา หลุดร่วงหล่นหล่นร่วงไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราเป็นผู้รู้ผู้มีศรัทธากล้า นะครับและมีปัญญาที่สามารถพิจารณา ทั้งคำสอนหลวงปู่ได้และปฏิปทาหลวงปู่ได้ นะครับเกียรติคุณอันนี้ต่างหากเล่า ที่สมควรนำมาแผ่ขยายให้ มหาชนได้รับรู้ในคุณธรรมของหลวงปู่หาใช่เหรียญหลวงปู่ไม่นะครับ ลองดูนะครับผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยแหละนะครับมันเป็นสิ่งที่ออกมาจากหัวใจผมเลยแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยที่ถามเรื่องพระเครื่องผมนะครับว่าผมมีพระหลวงปู่ไหม นะครับผมบอกได้เลยว่าผมได้พระหลวงปู่มา ตอนแรกผมก็ยังนึกว่าได้มาแค่สอง สองเหรียญผมได้มาสิบเอ็ด ผมก็ประมูลไปแล้วตอนนี้เจ็ดเดี๋ยวกลับกรุงเทพนะฮะก็จะคงจะเป็นใส่กล่อง ส่งให้ทุกคนที่ร่วมกันทำบุญมาแล้วและเงินผมก็ โอนให้น้องชายผมไปประดับต้นเงินถวาย ให้กับท่านเจ้าคุณบัลลังก์ที่ยโสธรบ้านผมที่มหาชนะชัยเพื่อสร้างอาคารพยาบาลเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือผมก็คิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องประมูลถ้าได้เงินมากขึ้นผมก็จะประมูลเพื่อนำเงินตรงนั้นทุกบาททุกสตางค์โอนเข้าโรงพยาบาลยโสธรเพื่อซื้อรถพยาบาลร่วมกัน นะครับส่วนตัวผมเองผมได้มาที่ผมประกาศบอกว่า ตอนนี้ผมจะได้ครูบาอาจารย์เป็นพระจากที่ไหนมาก็ตามแต่ ตัวผมเองเนี่ยส่วนตัวผมเชื่อมั่นแล้วว่า ผมมีบางอย่างที่เกิดมงคลกับตัวผมได้ตลอดเวลาก็คือเรื่องลมหายใจที่ผมบอกว่าเมื่อผมฝึกตัวอานาปานสติคำสอนพระพุทธเจ้าคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ตรงกันมาเนี่ย นะครับ มันเกิดผลจริงนะครับในเรื่องของความสุข นะครับ มีเหรียญก็ป่วยไม่มีเหรียญก็ป่วย นะครับ มีเหรียญก็สุขไม่มีเหรียญก็สุข มีเหรียญก็ทุกข์ไม่มีเหรียญก็ทุกข์ ถ้าเรารู้และไม่รู้ในสิ่งเดียวกันนั่นแหละ นะฮะ ผมถึงบอกเลยวันนี้ว่า หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาเรานี่แหละนะฮะ หน้าที่หลักตอนนี้นะครับผู้อยู่ใกล้ชิดนะครับดูแลรักษาธาตุขันธ์หลวงปู่นะครับดูแลหลวงปู่ให้สบายทั้งกายทั้งใจที่สุดนะครับ ดูแลอากาศบริสุทธิ์ให้หลวงปู่อาหารดีให้หลวงปู่ เวลาพักผ่อนให้หลวงปู่ นะครับดูแลแขกที่เข้ามาเยี่ยมหลวงปู่ให้ดีนะครับอย่าให้เกิน นะครับ อย่าให้มากเกินไปยังไงหลวงปู่ก็อยู่กุฏิกราบข้างนอกก็ได้นะครับใช้เวลานะครับแล้วก็เรื่องของปฏิปทาตรงนี้แหละฝากไว้เลยนะครับฝากไว้เลยนะครับ สวัสดีคุณวันฟูนะฮะ สวัสดีพี่องอาจด้วยนะครับสวัสดีน้องดอกแครนะครับหลายท่านเลยนะครับน้องไก่นะครับสุทินนะฮะดาบทินคุณบัญญัติพระแท้พี่วีระหลายท่านเลยนะครับ นะครับสังกะลีปีชานะครับขอดูบอลก่อนได้เลยครับใครจะดูบอลก็ดูได้เลยนะครับเดี๋ยวมาฟังได้นะครับผมยังไงก็ เก็บไว้ นะครับไม่ลบไม่ลบแน่นอนนะครับนี่แหละครับผมถึงบอกว่าวันเนี้ย ผมผมก็พยายามพยายามถามตัวเองตลอดนะนะครับ เพราะว่าการสร้างตอนเนี้ย ยังไงนี่คนคนประมูลเยอะแน่นอนอ่าคนมาซื้อมามาเช่าเยอะแน่นอนเหรียญหลวงปู่แต่ว่า อย่างที่บอกว่าคำสอนหลวงปู่นะฮะ มันมากค่ากว่าเหรียญอีกนะครับเหรียญหาที่ไหนก็ได้นะครับสร้างตอนไหนก็ได้แต่ถ้าคำสอนหลวงปู่ที่ไม่อยู่ในใจเราแล้ว มีเหรียญเป็นร้อยเหรียญพันเหรียญก็ไม่เจอสุขแท้ไม่เจอธรรมแท้หลวงปู่สอนนะครับสวัสดีพี่พิกิตครับสวัสดีครับ นะครับ ผมถึงไม่อยากให้มันเป็นสิ่งที่ที่เอามาพูดพูดคุยกันตอนตอนนี้มันมีหลายคนหลายกระแสนะครับ นะครับหลายกระแสบอกจะโสสู่อำนาจได้นะครับผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นะครับ เพราะว่า เราเป็นศิษย์หลวงปู่ เราเป็นลูกหลานหลวงปู่ นะครับเราต้องรักษาธาตุขันธ์ว่าเราพูดกันใช่ไหมครับว่าหลวงปู่เป็นอัลไซเมอร์ เป็นโรคที่หลงลืมได้หลายเวลา ดังนั้น เราอย่าไปจับมัดมือชกในบางเรื่องกับหลวงปู่ ขอเมตตาหลวงปู่หลวงปู่ให้หมดแหละนะครับขอนู่นขอนี่หลวงปู่ให้หมดแหละเพราะหลวงปู่มีเมตตา แต่เราเนี่ยต้องกลั่นกรองต้องมีปัญญากลั่นกรองเรื่องไหนควรหรือไม่ควร นะครับเหรียญผมกล้าบอกนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณที่เคารพหลวงปู่ชาเราเนี่ย มีกี่รุ่นก็ไม่เคยประกาศเกียรติคุณของหลวงปู่ชาไอของหลวงพ่อคูณนะครับแต่สิ่งที่หลวงพ่อคูณทำวิไลเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ยนะครับที่หลวงปู่ หลวงพ่อคูณสร้างขึ้นมานั่นคือสิ่งที่ประกาศเกียรติคุณของหลวงพ่อคูณต่างหาก นะครับ เหมือนกัน เราจะมีเหรียญหลวงปู่แสงมาสัก ร้อยรุ่นพันรุ่น ก็ไม่สามารถประกาศเกียรติคุณของหลวงปู่ได้นะครับไม่สามารถประกาศคุณธรรมของหลวงปู่ได้นะครับ ไม่ได้เท่าหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่นะครับ เหมือนกันเหมือนที่ผมชอบยกตัวอย่างหลวงปู่มั่น มีใครเคยเห็นหลวงปู่มั่นทำเหรียญไหม ไม่มีนะครับแต่ทำไมข้ออรรถข้อธรรมหลวงปู่บริกรรมพุทโธ ถึงอยู่กับพวกเรามาจนปัจจุบันนี้แต่ก็ยังมีพระ ที่ปฏิบัติจน เห็นมรรคเห็นผล ก้าวพ้นนะครับไปถึงพระนิพพานกันเยอะแยะมากมาย ผมไม่เห็นหลวงปู่มั่นจะสร้างเหรียญเลยแล้วลูกศิษย์ ถ้าเป็นลูกศิษย์แท้ต้องคิดให้ดีนะครับคิดให้เยอะ นะครับ คิดให้เยอะ คำสอนต่างหากล่ะข้อวัดปฏิบัติต่างหากล่ะนะครับที่ทำให้พวกเราได้เห็นหลวงปู่แสงอย่างแท้จริง สิ่งที่ผมกล้ามาปกป้องหลวงปู่ นะครับถ้าผมเห็นแก่เหรียญ เห็นแต่เหรียญที่หลวงปู่สร้างผมก็คงไม่กล้ามาพูด ในรายการตั้งแต่วันที่ไลฟ์สดวันแรกที่มีคนดูเยอะๆ แล้วก็มาโหนกระแสผมคงไม่กล้ามาพูดหรอกนะครับถ้าเห็นแต่เหรียญหลวงปู่ ผมจะเห็นคุณธรรมอะไรของหลวงปู่ล่ะมาสู้ นะครับสิ่งที่ผมเห็นคือปฏิปทาหลวงปู่มากกว่า นะเห็นในคุณธรรม นะครับเห็นในบางอย่างที่หลายคนไม่ได้เห็นเพราะผมกล้าบอกว่าผมเป็นผู้ศึกษา และวันนี้เราทำไมไม่เอาสิ่งที่เหมือนที่พวกเราได้เห็นคุณธรรมหลวงปู่ออกมาเผยแผ่นะครับฝากกันไว้นะครับย้ำเรื่องนี้เลยนะครับฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งทางอำนาจเจริญเราด้วยนะครับเรื่องนี้ช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงเรื่องของคุณธรรมหลวงปู่นะครับที่จะช่วยกันคิดนะครับวันนี้ก็คงไม่ ไม่นานเท่าไหร่นะฮะครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับเรื่องนี้นะฮะชัดเจนนะครับตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ทั้งถึงวันต่อไปในเรื่องการสร้างเหรียญสร้างอะไรสำหรับผม ผมเฉยๆนะครับ ต่อให้มีโอกาสทำผมก็เฉยๆ นะครับเพราะว่าผมมองว่าผมมีหน้าที่ที่ต้องบอกกล่าวศรัทธาอันงาม นะครับศรัทธาที่ที่เป็นตัวศรัทธาแท้ๆให้กับเพื่อนๆถึงแม้วันหนึ่งจะมีคนฟังรู้เรื่องอยู่สัก เนี่ยวันนี้ยี่สิบสามสิบคนมีถึงห้าสิบคนที่ได้ฟังผมแล้วก็คนที่กลับมาดูใหม่ดูไลฟ์สดอยากเห็นตรงนี้มากกว่า นะครับอยากเห็นแก่น นะครับแก่นของสาวก นะครับแก่นของพระพุทธเจ้าทุกอย่างเป็นแก่นหมดคำสอนพระพุทธเจ้า ให้เห็นแก่นสาวกคือปฏิปทา คือการเดินตามรอย บาทของพระพุทธเจ้านะครับตามรอยเท้าพระพุทธเจ้านั่นคือแก่นของสาวก เรานำเอาตรงนี้แหละครับมาประกาศเกียรติคุณให้กับหลวงปู่เราดีกว่านะครับฝากทุกคนด้วยนะครับ แม่เราโยมอายน้อมนำเอาคำสอนหลวงปู่มาสร้างถูกต้องนะครับนี่เห็นเห็นด้วยนะครับผม ผมอยากทำแบบนี้นะครับอยากคิดแบบนี้แหละ เพราะว่า ผมกำลังทำเพลงอยู่นะครับทำเพลงหลวงปู่ ก็เสร็จแล้วส่งให้น้องวิทย์ เด็กบ้านนอกทำดนตรีผมจะร้อง แล้วก็ผมประกาศประจักษ์ชัยก็จะออกทุนออกอะไรช่วยกันบอกว่า รายได้จากเพลงเพลงนี้นะครับทุกบาททุกสตางค์ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางอะไรก็ตามแต่ ผมขอประวรณามอบให้กับโรงพยาบาลมหาชนะชัยบ้านผมเพราะยังขาดแคลน เขาเรียกว่าขาดแคลนในการก่อสร้างอีกเยอะจะได้มาสัก คนดูสักหมื่นสองหมื่นห้าพันหกพันก็ไม่เป็นไรจะได้เงินมาสักสองร้อยสามร้อยเงินที่เกิดจากเพลงนี้ผมจะ ดูที่หลังบ้านมันดูได้นะระบบ YouTube ก็จะมอบเงินเกี่กี่บาทก็ตามแต่จากเพลงที่ผมทำถวายหลวงปู่ องค์อื่นก็ทำถวายนะฮะหลวงปู่บุญส่งก็ทำถวายวัดลาดประเขาก็ทำถวาย เพลงหลวงปู่ชาผมก็บูชาทำหลวงปู่ด้วยบทเพลงที่ผมถนัด เพลงหลวงปู่แสงก็เหมือนกัน รอฟังนะครับว่าผมเขียนแบบไหนเพลงหลวงปู่แสงในมุมมองของผมนะครับ มุมมองที่ผมเขียนจากสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่ผมออกมาสู้เพื่อเขียนเพื่อให้ทุกคนได้ประกาศคุณอันงามของหลวงปู่แสง และก็รายได้ที่เกิดจากเพลงเพลงนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทางแล้วก็ตามแต่ถ้าเกิดจากเพลงนี้นะครับเพลงหลวงปู่แสง ผมประภาวนาแล้วขอมอบถวายให้กับ หลวงปู่โดยการมอบให้กับโรงพยาบาลมหาชนะชัย นะครับ อ้าวนะครับ